สวัสดีครับวันนี้พบกับ เว็บความคิดครับแนะนำปืน
คิดเฉลี่ยลูกปืนนี่
นอริงโก้ครับ
แกะประมาณนี่วันละ2 นัดตั้งที่มันยิง
นอริงโก้ NP 22ครับ
โดยประมาณนะ
นี่ครับ มิลลิเมตร9x19 มิลลิเมตรครับนอริงโก้ครับ ผลิตจากประเทศ จีนนะครับ made in China อันนี้ปืน ค่อนข้างจะ
โดยประมาณเนาะประมาณปี ประมาณ
เริ่มเก่าแล้วครับ
36อย่างนี้
เมื่อปี36นะครับซื้อประมาณ 19,000ตอนนี้
ประมาณ
ไม่แน่ใจว่าหน้าร้านประมาณสัก4,000 ถึง 50,000หรือเปล่านะครับ นอริงโก้นะครับ เดี๋ยวดูด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะครับ นี่ครับ
แม็ก15+1
แม็ก 15+1 นะครับ
แม็ก15+1
ครับ
กระสุนเมื่อ10 ปีที่แล้วแล้วนะครับ
กระสุนนี้โอ้โหดูรูปทรงครับ9 มม.นะครับ รูปทรงก็สวยพอได้ครับเดี๋ยวดูด้าน เหมาะมือเหมือนกันนะครับ นักประมาณสักตอนนั้น ถือจัง
โอ้บอกว่าเป็นบอกหู
ถึงกิโลฮะ
ฮะ
ถึงกิโลถึงเนาะ
มาถึง
7 ขีดครับ7 ขีด
10 ขีดบ่ถึงกิโลเหรอ
ถึงเนาะ สวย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 ครับสวย เหมาะมือกันครับ
ปืนบอกนี้ต้องได้มานี่ยิงประมาณ
สามารถยิงได้เลย
เอ๊ะมัน
ไม่มีเซฟ
ไม่มีเซฟนะครับ
ยิงประมาณ10 นัดนี่นะสูงสุด
สามารถลั่นไกได้เลย
ผมมีการขี้เมี่ยงอ่ะดู
จะลองยิงโชว์ตัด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 
สวยสวยครับ อันนี้เจ้าของ บอกว่าเป็น มรดกตกทอดครับไม่สามารถจำหน่ายนะครับ
บอกอะ
โอเคครับ
ดาวพัน
ไปพอคิดครับแนะนำปืน
พอเดือน900
นอริงโก้ครับขนาด9 มิลลิเมตรครับ9 มิลลิเมตรผลิตจากประเทศจีนนะครับ อันนี้หายากแล้วครับรุ่นนี้นะครับ หายากแล้ว
ก็ไม่ก่อนไอ้อย่างก
โอเคครับผม
็ ปืนสั้นเหมือนเดียวกันอันนั้นก็
จบการรีวิวครับ
8,000บ่ได้อ่ะ
ก็สามารถลั่นไกได้เลยนะครับรุ่นนี้ครับไม่มีเซฟนะครับ
ยิงเลย
โอเคครับ เหมือนปืนของเล่นเลยครับโอ้โห โอเคครับโอเค เดี๋ยวถ่ายมือตอนมือยิง